เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ โทร 02 337 3101-2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เก๋ด้วยนะคะ
เราสองคนนะคะอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าตลาดน้ำที่เนี่ยเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
เสน่ห์ของที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านริมฝั่งคลองที่นี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญค่ะ ที่ทำของจากบ้านตัวเองนะคะ มาขายกันค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีผลไม้ค่ะ ที่เขาเนี่ยแหละค่ะมาขายกันที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เศรษฐกิจตกต่ำเมื่อปี 40 ฟองสบู่แตกชาวบ้านที่เนี่ยตกงานเยอะ
ค่ะ
มานั่งคิดจะทำยังไง ให้แก้วิกฤตชาวบ้านดี คิดว่าน่าสร้างตลาด ก็เลยสร้างมาตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ถ้าเรามาเที่ยวที่บางน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ อะไรที่พลาดไม่ได้เลย
ธรรมชาติอ่ะ
อืม
คือวิถีเป็นยังเป็นบ้านๆเหมือนเดิมทั้งตลาดน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
นะเราไม่มีคนอื่นมาแทรกแซงแผงเราห้ามเซ้งโดยเด็ดขาด
ถ้าเกิดว่าจะมาที่ตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ ต้องเดินทางมายังไงดีคะ
ก็ถ้ามาทางเรือท่าแรกก็คือบางนาข้ามมาแล้วก็มาทำพระพุทธหารเรือ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเรือมา
ค่ะ
ได้สองท่าท่าตะเลื่อนกับท่าบางน้ำผึ้งนอก
ค่ะ
แล้วข้ามเรือจากคลองเตยวัดบ้านเล่ามาขึ้นบางกระเจ้า แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์วินต่อมา
ค่ะ
แล้วก็ทางด่วนลงสุขสวัสดิ์เลี้ยวซ้ายมาพระประแดง นะฮะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็สะพานภูมิพล1 ภูมิพล2จากพระราม 3ข้ามเข้ามานะฮะก็มาลงสุขสวัสดิ์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้าพระประแดงเหมือนกัน
ค่ะก็เดินทางไม่ยากนะใช่ใช่
ก็ไม่ยากนิดเดียวเองค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชนเชื้อสายมอญเหมาะแก่การเที่ยวชม และก็เลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมาขาย แล้วก็ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ เหมาะแก่การที่จะพาผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมาเที่ยวด้วยค่ะ เพราะถนนในตลาดนะคะ เป็นถนนปูนค่ะ เข็นรถได้สะดวกนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นตลาดน้ำที่ใกล้เมืองหลวงมากๆอีกด้วยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะทั้งอาหารแล้วก็ขนมอร่อยจริงๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะ ไม่ไกลเลย เดินทางมาก็ง่ายมากๆเลยมาได้ทั้งทางรถทางเรือ แล้วก็ปั่นจักรยานมาก็ได้นะคะ
จะมายังไงก็ตามก็ขอให้ออกมาเที่ยวกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้ว เราสองคนลากันไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ